สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคดีหมอปลานะครับหมอปลามาปรึกษาคดีกับผมเรื่องที่ว่า มีตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งอยู่ดีๆก็ออกหมายเรียกมาบอกว่าหมอปลาเนี่ย นะมีความผิดฐานก็เสพยาเสพติด นะผมฟังแล้วก็ตกใจเมื่อวานนี้หมอปลาโทรหาผมคือการที่ตำรวจเนี่ยจะไปกล่าวหาใครนะครับ นะว่ากระทำความผิดอาญาเนี่ยตามหลักกฎหมายเนี่ยนะครับจะต้องมีพยานหลักฐานนะมั่นคงเพียงพอนะครับว่าเขากระทำความผิด นะครับต้องมีพยานหลักฐานเนี่ยแน่นหนาพอสมควรนะ นะถ้าไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความนะหรือไป ออกหมายเรียกเขาว่าเขากระทำความผิดอาญาเนี่ยถือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและถือว่าเป็นการประพฤติชั่วร้ายแรงร้ายแรงต้องถูกไล่ออกจากราชการและต้องติดคุกจำคุกไม่เกินสิบปีเพราะไปกลั่นแกล้งเขา นะ คราวนี้ต่อมาเนี่ยผมติดตามข่าวนะ นะครับตำรวจอ้างว่าพิมพ์เอกสารผิด มันฟังไม่ขึ้นหรอกครับคุณเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนนะรับราชการมานานงานแบบนี้มันต้องอาศัยความรอบคอบคุณจะไปอ้างว่าพิมพ์ผิดเนี่ยมันฟังไม่ขึ้น นะอันนี้ก็ข้อแรกเนี่ยดูแล้วตำรวจจะรอดยากอ่ะมันทำความเสียหายให้เขานะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปขอโทษเยียวยาหรือไม่ก็ต้องติดคุกติดตารางถูกดำเนินคดีอะไรไปก็ว่ากันไป นอกจากนี้มีอีกประเด็นหมอปลาบอกว่ามีตำรวจไปค้นทะเบียนราษฎรเขา ไปค้นที่อยู่เขาทำไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นใครจะเที่ยวไปค้นทะเบียนราษฎร์ไม่ได้ นะการค้นทะเบียนราษฎร์เนี่ยถ้าเป็นตำรวจเนี่ยก็หนึ่งห้าเจ็ด นะจำคุกสิบปีเหมือนกันตอนนี้มียูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คนดังที่เป็นนักแฉเนี่ย นะยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยก็โดน นะโดนครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาฟ้องนะฮะแล้วไปแจ้งความแล้วฟ้องและอัยการฟ้องที่ศาลอาญาทุจริตนะครับ ไปค้นทะเบียนราษฎร์เขาครับ นะเป็นยูทูบเบอร์นักแฉเลยนะครับคนหนึ่งแล้วครับไปค้นทะเบียนบ้านตอนนี้โดนฟ้องครับข้อหาครับ คือไปใช้ให้ตำรวจเนี่ยไปค้นทะเบียนบ้านคนอื่นเขา ก็ข้อหาคนที่เป็นราษฎรเนี่ยโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานทุจริต นะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลแล้วครับอีกไม่นานก็มีโอกาสติดคุกอาจจะไม่ได้มาแฉอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้หมอปลาใครโดนค้นทะเบียนราษฎร์ใครโดนค้นทะเบียนราษฎร์นะใครถูกกล่าวหาไม่เป็นธรรมดำเนินคดีกับทั้งตำรวจ และคนที่ค้นทะเบียนราษฎร์ได้เลยครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ